ถาดหลุม 10,000 ใบวงเงิน 5.16 ล้านบาท เมื่อพิจารณาราคาต่อใบ พบว่ามีราคาตกใบละ 515 บาท ซึ่งเป็นราคาที่สูงกว่าท้องตลาดทั่วไป ด้านทีมโฆษกกองทัพบกโพสต์ชี้แจงกรณีดังกล่าวว่าการจัดซื้อถาดหลุม เป็นไปตามระเบียบวัสดุที่ใช้เป็นวัสดุเหล็กกล้าไร้สนิม Stainless Steel ชนิด SUS 304 เป็นวัสดุที่เป็นเกรดสำหรับใส่บรรจุอาหาร เพื่อใช้บริโภค Food Grade มีความปลอดภัยในการใช้งาน และมีความหนา 0.8 มิลลิเมตร ทำให้มีความแข็งแรงทนทานต่อการใช้งานเป็นประจำทุกวันวันละ 3 มื้อ ซึ่งนอกจากการใช้งานในที่ตั้งปกติแล้ว ยังสามารถนำไปใช้ในฐานปฏิบัติการต่างๆ ในพื้นที่ห่างไกลได้อีกด้วย ซึ่งแตกต่างจากถาดหลุมที่ทำจากสแตนเลสเกรด 201 มีความคงทนต่อความเป็นกรด และด่างน้อยรวมถึงมีความบางเพียง 0.5 มิลลิเมตร ทั้งนี้ระบุเพิ่มเติมว่าการจัดซื้อ เปิดโอกาสให้มีการแข่งขันกันอย่างเป็นธรรม โดยมีผู้เสนอราคาต่ำสุดใบละ 520 บาท จึงพิจารณาใช้เป็นราคาประมาณการ และเป็นราคาที่ใกล้เคียงกับถาดหลุมยี่ห้อตราหัวมลาย ราคา 620 บาท ราคาหลังจัดโปรโมชั่น 515 บาท หรือตรางกนางนวลราคา 619 บาท ราคาหลังจัดโปรโมชั่น 520 บาท ซึ่งมีคุณสมบัติใกล้เคียงกับของที่กรมพลาธิการทหารบกต้องการจัดหา ทันทีที่กองทัพชี้แจงข้อเท็จจริง ผู้ประกอบการขายเครื่องครัวตราหัวมลายซีเบรกรุ๊ปออกมาโฆษณาถาดหลุม ซึ่งใช้วัสดุและสเปคเดียวกันกับกองทัพผ่านโซเชียลมีเดีย และพบว่ามีราคาถูกกว่าของกองทัพที่จัดซื้อจัดจ้างมากกว่า 200 บาทต่อชิ้น ซึ่งเป็นราคาปกติไม่ใช่ราคาโปรโมชั่นแต่อย่างใด